มันใหญ่มากโคตรคุ้มราคาก็ถูกมากอ่างเปไนล่อนคือใบใหญ่มากๆค่ะไซส์ขนาดที่อูเลือกมาเป็นไซส์ XL นะจุน้ำได้ถึง220 ลิตรซื้อมาจะเอาไว้ให้ลูกเล่นน้ำเล่นก่อกองทรายในอ่างเห็นของจริงที่ได้มานะทุกคนบอกเลยว่าเล่นคนเดียวเนี่ยลูกมีพื้นที่เหลือๆให้กับพ่อกับแม่ลงไปเล่นกับลูกได้สบายเลยค่ะและนอกจากเอาไว้เป็นอ่างอาบน้ำลูกไว้เล่นกองทรายแล้วยังเอามาใช้ผสมปูนได้อีกด้วยนะคะก่อนไปซื้อมานะบอกเลยว่าอุไป survey ข้างนอกมาแล้วว่าขนาดใหญ่ไซส์แบบนี้นะบอกเลยว่าราคาหลายร้อยบางร้านก็เป็นพันเลยค่ะที่สำคัญนะตอนนี้ไม่ต้องไปขนแบกเองแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาสั่งซื้อผ่านออนไลน์กันได้แล้วนะคะแล้วเขาก็ส่งฟรีให้ด้วยนะส่งถึงหน้าบ้านกันไปเลยค่ะอ่างเปไนล่อนรุ่นนี้ลดไม่แตกเพราะว่ามันแข็งแรงทนทานเหนียวแค่ไหนดูนะคะอุหนัก60เดี๋ยวจะขึ้นไปเหยียบโยกเต้นๆได้สบายเลยค่ะใครอยากได้อ่างหนาๆแบบนี้นะกดในตะกร้าได้เลยจากราคาเป็นพันตอนนี้เขาลดราคาเหลือเพียง400กว่าบาทรีบกดตอนนี้เลย